หน่วยที่ 10 ก่อนเรียน 1. การบังคับใช้กฎหมายมีกี่ประเภท อะไรบ้าง มี 3 ประเภท คือ ใช้บังคับกับเวลา สถานที่ และบุคคล 2. พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เป็นเวลาที่กฎหมายใช้บังคับในกรณีใด กรณีทั่วไป 3. ข้อใดไม่ถูกต้องกรณีกฎหมายมีผลย้อนหลัง ถูกทุกข้อ กไก่ โดยหลักทั่วไปแล้วกฎหมายไม่มีผลย้อนหลัง ขอไข่ มีผลย้อนหลังได้โดยที่กฎหมายต้องระบุไว้โดยกฎหมายนั้น คอควายจะออกกฎหมายย้อนหลังให้ลงโทษบุคคลไม่ได้ งองู จะออกกฎหมายย้อนหลังเพิ่มโทษบุคคลให้สูงขึ้นไม่ได้ 4. ข้อใดต่อไปนี้ไม่อยู่ในความหมายคำว่าราชอาณาจักร ทะเลห่างจากฝั่งที่เป็นดินแดนไทย 15 ไมล์ทะเล 5. ข้อใดไม่ถูกต้องกรณีหลักแดน จอจานไม่มีข้อถูก กไก่ หลักดินแดนคือหลักที่ว่ากฎหมายของประเทศใดย่อมใช้บังคับเฉพาะในอาณาเขตของประเทศนั้น ขอไข่ ศาลไทยพิพากษาความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทยได้แม้เกิดนอกราชอาณาจักร คอควาย ศาลไทยพิพากษาความผิดเกี่ยวกับการปลอมเงินตราได้แม้เกิดนอกราชอาณาจักร งองู ศาลไทยพิพากษาความผิดฐานปล้นทรัพย์ซึ่งได้กระทำในทะเลหลวงได้ 6. กฎหมายไทยสามารถใช้บังคับแก่บุคคลใดต่อไปนี้ จอจานไม่มีข้อถูก กไก่ ประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ ขอไข่ ทูตและบริวาร คอควาย กองทัพต่างประเทศที่เข้ามายึดครองอำนาจราชอาณาจักร งองู บุคคลที่ทำงานในหน่วยงานองค์กรสหประชาชาติ 7. บุคคลที่รัฐธรรมนูญให้ใช้บังคับกฎหมายได้แก่ใคร ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี 8. การเตรียมการบังคับใช้กฎหมายมีกี่ประเภท มี 3 ประเภท 9. การยกเลิกกฎหมายโดยตรงทำได้กี่วิธี 3 วิธี 10. ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องในเรื่องการยกเลิกกฎหมาย เมื่อกฎหมายนั้นไม่ได้ใช้นานๆ หน่วยที่ 10 หลังเรียน 1. ข้อใดต่อไปนี้ไม่อยู่ในความหมายคำว่าราชอาณาจักร กไก่ อากาศยานไทย ขอไข่ พื้นที่ประเทศไทย คอควาย ทะเลห่างจากฝั่งที่เป็นดินแดนไทย 15 ไมล์ทะเล งองู ทะเลอันเป็นอ่าวไทย จอจาน เรือไทยในท้องทะเลหลวง ตอบ คอควาย ทะเลห่างจากฝั่งที่เป็นดินแดนไทย 15 ไมล์ทะเล ข้อ 2 ข้อใดไม่ถูกต้องกรณีหลักดินแดน กไก่ ศาลไทยพิพากษาความผิดฐานปล้นทรัพย์ ซึ่งได้กระทำในทะเลหลวงได้ ขอไข่ หลักดินแดน คือหลักที่ว่ากฎหมายของประเทศใดย่อมใช้บังคับเฉพาะในอาณาเขตของประเทศนั้น คอควาย ศาลไทยพิพากษาความผิดเกี่ยวกับการปลอมเงินตราได้ แม้เกิดนอกราชอาณาจักร งองู ศาลไทยพิพากษาความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทยได้แม้เกิดนอกราชอาณาจักร จอจานไม่มีข้อถูก ตอบจอจานไม่มีข้อถูก 3. พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เป็นเวลาที่กฎหมายใช้บังคับในกรณีใด กไก่ กรณีพิเศษ ขอไข่ กรณีกำหนดใช้ ใช้เมื่อระยะเวลาหนึ่งล่วงพ้นไป คอควาย กรณีฉุกเฉิน งองู กรณีเร่งด่วน จอจาน กรณีทั่วไป ตอบ จอจาน กรณีทั่วไป 4. การบังคับใช้กฎหมายมีกี่ประเภทอะไรบ้าง กไก่ มี 4 ประเภท คือใช้บังคับกับประเทศ เวลา สถานที่ และบุคคล ขอไข่ มี 2 ประเภท คือใช้บังคับกับสถานที่และเวลา คอควาย มี 4 ประเภท คือใช้บังคับกับรัฐบาล เวลา สถานที่ และบุคคล งองู มี 3 ประเภท คือใช้บังคับกับเวลา สถานที่ และบุคคล จอจาน มี 2 ประเภท คือใช้บังคับกับสถานที่และบุคคล ตอบ งองู มี 3 ประเภท คือใช้บังคับกับเวลา สถานที่ และบุคคล 5. กฎหมายไทยสามารถใช้บังคับแก่บุคคลใดต่อไปนี้ กไก่ บุคคลที่ทำงานในหน่วยงานองค์การสหประชาชาติ ขอไข่ ทูตและบริวาร คอควาย กองทัพต่างประเทศที่เข้ามายึดครองราชอาณาจักร งองู ประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ จอจาน ไม่มีข้อถูก ตอบ จอจาน ไม่มีข้อถูก 6. ข้อใดไม่ถูกต้องกรณีกฎหมายมีผลย้อนหลัง กไก่ จะออกกฎหมายย้อนหลังให้ลงโทษบุคคลไม่ได้ ขอไข่ จะออกกฎหมายย้อนหลังเพิ่มโทษบุคคลให้สูงขึ้นไม่ได้ คอควาย โดยหลักทั่วไปแล้วกฎหมายไม่มีผลย้อนหลัง งองู มีผลย้อนหลังได้โดยที่กฎหมายต้องระบุไว้โดยกฎหมายนั้น จอจาน ถูกทุกข้อ ตอบ จอจาน ถูกทุกข้อ 7. ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องในเรื่องการยกเลิกกฎหมาย กไก่ เมื่อมีกฎหมายใหม่ลักษณะพิเศษบัญญัติในเรื่องเดียวกับกฎหมายเก่าลักษณะทั่วไป ขอไข่ เมื่อกฎหมายนั้นไม่ได้ใช้นานๆ คอควาย ได้ออกกฎหมายใหม่ที่มีลักษณะเช่นเดียวกัน งองู ได้กำหนดวันยกเลิกกฎหมายไว้ในกฎหมายนั้นเอง จอจาน เมื่อพระราชกำหนดไม่ได้รับการอนุมัติ ตอบ ขอไข่ เมื่อกฎหมายนั้นไม่ได้ใช้นานๆ 8. การยกเลิกกฎหมายโดยตรงทำได้กี่วิธี กไก่ 6 วิธี ขอไข่ 5 วิธี คอควาย 4 วิธี งองู 3 วิธี จอจาน 2 วิธี ตอบ งองู 3 วิธี 9. การเตรียมการบังคับใช้กฎหมายมีกี่ประเภท กไก่ 1 ประเภท 1 ประเภท ขอไข่ 2 ประเภท คอควาย 3 ประเภท งองู 4 ประเภท จอจาน 5 ประเภท ตอบคอควาย 3 ประเภท 10. บุคคลที่รัฐธรรมนูญให้ใช้บังคับกฎหมายได้แก่ใคร กไก่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ขอไข่กรรมาธิการผู้แสดงความคิดเห็นในสภา คอควายรัฐมนตรีผู้แสดงความคิดเห็นในสภา งองู สมาชิกวุฒิสภาผู้แสดงความคิดเห็นในสภา จอจาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แสดงความคิดเห็นในสภา ตอบกไก่ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี